สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวแล็กไอ CRIMSON นะครับ CRIMSON ก็คือตัวที่ได้จาก dragon ตรงนี้ครับ โดยการที่เราไปลง raid ใหม่นะครับ แล้วเราจะได้โทเค็นแล้วหลังจากเราเอาโทเค็นมังกรนี่ได้เท่า5โทเค็นปุ๊บ แล้วก็จะเอามาแลกตัวนี้คือ point นี่สามารถเอามาแลกเป็นโทเค็นได้เลยนะครับ โดย point ที่ต้องการก็คือหมื่นหมื่น point ก็คือหมื่น point ต่อ1โทเค็นถ้าเรามี5โทเค็นปุ๊บเราก็จะสามารถสุ่มได้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้แล้วก็พระเอกนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นนางฟ้านะครับ เป็นตัวมังกรนั่นแหละ ชื่ออะไรสักอย่างผมก็ลืมละหลังไอตัว CRIMSON นะครับ เป็นตัว Secret นะครับ ผมสุ่มได้มา ก็อยากจะมารีวิวให้ดูนะครับสำหรับคนที่คิดว่าดีไหม หรือว่ายังไง หรือว่ามันเป็นยังไงก็ดูเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูก่อนก็คือ Evo นะครับ อันนี้คือ Evo ตัว CRIMSON นะครับ ก็คือนี่ครับ ต้องใช้ damage 3B แต่ว่าไม่ต้องสุ่มตัวซ้ำนะ ทีแรกผมเสร็จตกใจหมดเลยแล้วก็ต้องสุ่มตัวซ้ำแล้วก็ Hello Charge Red Up แล้วก็เงินอีก 500,000 แล้วก็ Dragon Medal นะครับ แล้วก็ Dark Spirit แล้วก็ Abyss Fragment นะครับ แล้วก็ Secret Crystal แล้วก็ Spirit นะครับ อันนี้ก็หาได้ทั่วไปเลย ยกเว้นอันนี้ต้องไปลง raid แล้วก็อันนี้ raid ของเก็บนี่นะครับ แล้วก็ Dark raid แล้วก็ raid อีกครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าตัวมันเป็นยังไงก็สักครู่นะครับ ขออาจคลิปอาจจะยาวหน่อยนิดนึงนะผมพอดีว่าผมไม่มีโปรแกรมตัดคลิปสักครู่นะอีเวนต์อ่ะปึ๊บ โอเค เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับ รอสักครู่รอสักครู่นะ พอดีว่าเน็ตช้า ผมไม่มีโปรแกรมตัดคลิปครับ ก็เลยต้องด้นสดอ่ะฮะมันช้าจังอ่ะโหลดละ โอเค นี่นะครับผมจะปรับเลื่อนไปที่ 100,000 นะอ่ะแป๊บนึงนี่นะครับอ่ะเรียบร้อย หลังจากนั้นก็จะวางตัว CRIMSON ก่อนโดยที่ยังไม่ buff ไอนะครับ นี่นะครับ ก็คือขั้นแรกจะเป็นการตีแบบวงกลม Circle นะครับ Circle AOE นะครับ จะลอง summon มาดูนะครับในการยิงนะครับจะเป็นการปล่อยกระสุนไปแล้วก็จะตัวจะสามารถติดสถานะเลือดไอพิษในเลือดนะครับ กระแสพิษในเลือดอันนี้อัพตัวไป อันนี้เป็น Full AOE นะครับผม อันนี้ผมลอง test มาละ <laughs> จะเป็นการระเบิด AOE รอบวงนะครับ เป็นอะไรที่แบบก็เวอร์อยู่นะ อัพเรื่อยๆนะครับ โดยรวมๆใช้เงินประมาณ 20,000 21,000นะครับ อันนี้แบบยังไม่ buff ไอนะ ก็คือเวล30ตี120,000 5ดาวนะครับ สามารถ EVO ได้ แล้วก็อันนี้แบบ buff ไอนะครับ อันนี้เป็น skin ไอใหม่นะครับ ผมว่าจะลอง buff นะครับ เห็นไหม ตีประมาณ 280,000ครับ ใช้ได้นะครับ ตัว CRIMSON นี่ก็จะเป็นตัวใหม่อีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ เป็นแลกหน้า ตัวนี้น่าจะชื่อแลกหน้า อันนี้เป็นเจ้าหญิงตัวหนึ่งครับ อันเนี้ยคือผมแนะนำเลย เหมาะแก่การเอาไปลง raid มังกรมากเลยครับ คือแบบแนะนำสุดๆเลย ลง Challenger ผ่าน ลง Insane ผ่าน ผมกล้ารับประกัน 100%เลยครับ ว่าลงผ่านแน่นอน ตัวนี้นะครับ เวล30ถ้าเราวางตัวนี้ครับ เราจะติดเห็นไหม มันจะมี Silver Link อยู่ด้วยครับ ก็คือเป็น เหมือนจะเป็นสถานะติด buff นะครับ เป็น buff ผมจะลอง summon ดูนะครับ เลือด10ล้าน เห็นไหม นี่นะครับ ตัวจะดีมากเลยครับ ตีประมาณล้านหนึ่งนะครับ ถ้าติด buff เป็นตัวที่โกงมากเลยนะครับ ตัวนี้ โกงแบบโกงมากๆ สามารถลง raid ใหม่ผ่านได้เลยนะครับ แบบผ่านแบบ 100%เลย เราลงโซโล่ถ้าได้ตัวนี้ก็คือผ่าน 100%ครับ ผมรับประกัน โอเคครับ ก็นะครับสำหรับวันนี้ผมก็มารีวิวเพียงเท่านี้แหละครับผม งั้นเจอกันนะครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณที่รับชมเด้อ